Naysayer เพื่อนร่วมงานที่ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงและปฏิเสธทุกความคิดเห็น สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนร่วมงานประเภทหนึ่งครับที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับข้อเสนอหรือข้อคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานด้วยกันสักเท่าไหร่ หรือสิ่งที่กลัวมากที่สุดเลยก็คือ ความเปลี่ยนแปลงขององค์กร บุคคลประเภทนี้ครับเขาเรียกกันว่า Naysayer Naysayer ฮะหมายถึงบุคคลที่มักจะปฏิเสธแผนงานหรือคัดค้านสิ่งใหม่ๆในที่ทำงาน และมักที่จะกลัวความเปลี่ยนแปลงมากๆเลยล่ะครับ มักพูดในทางลบเกี่ยวกับแนวคิดหรือแผนงานของเพื่อนร่วมงาน หรือแนวทางขององค์กรที่กำลังจะเดินหน้าต่อไป และที่สำคัญครับ เขาไม่ค่อยที่จะเชื่อมั่น หรืออะไรก็ตามครับที่เพื่อนๆนั้นมีทัศนคติในเชิงบวก สาเหตุที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ฮะปัจจัยสำคัญเลยคือ ความกลัวความล้มเหลว หรือประสบการณ์ต่างๆ ในชีวิตของเขานั่นเองครับ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นถ้ามีบุคคลประเภทนี้ในที่ทำงาน บรรยากาศในที่ทำงานนั้น ไม่ดีแน่นอนฮะและถ้าเกิดมีใครเสนออะไรมาคนแนวนี้ก็จะพูดเสมอนะ ว่าแล้วมันจะทำได้เหรอ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมอ่ะมันจะไม่ติดนู่น
นี่นั่นแหละ
อะไรต่างๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วเพื่อนร่วมงานนั้นก็จะเบื่อ และที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือ ทีมของเรานั้นจะขาดซึ่งพลังและความคิดสร้างสรรค์ครับ วิธีการจัดการนั้นก็ไม่ได้ง่าย และมันก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ จริงๆ แล้วก็มีหลายวิธีด้วยครับ และหนึ่งในวิธีนั้นที่คิดว่าน่าจะดีนั่นก็คือ ใช้ข้อมูลอ้างอิง อย่างเช่นแผนงานที่เราทำมานั้นมีผลวิจัยออกมาชัดเจนครับ ว่ามันได้ผลดีแน่ๆ หรือองค์กรอื่นก็ใช้วิธีการแบบนี้เราเอามาปรับใช้ นั่นจะทำให้เราประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคนประเภทนี้เป็นคนไม่ดีนะครับ เขาแค่กลัวการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง แต่ก็อยากจะบอกว่าอันที่จริงแล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นก็มีข้อดีครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาและเติบโต การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะนำพาเราสู่โอกาส และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ลองสำรวจตัวเองนะครับ ว่าเราเปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆ หรือเปิดรับโอกาสใหม่ๆ กันหรือเปล่า ขอบพระคุณครับที่ฟังกันตั้งแต่ต้นจนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ